สบายดีสบายดีทุกคนเด้อมื้อนี้เนาะสาวนุชกับแฟนเนาะก็สิเอาไม้พาเลทที่ไปเอามาเมื่อวานนี้เนาะสิมาแต่งเฮ็ดเตียงนอนนั่นเองเด้อเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะในการเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดเนาะมื้อนี้นุชก็เป็นคนอ่ายกซอยซื่อๆนุชก็เฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าให้แฟนนุชเฮ็ดให้เบิ่งเนาะไปไปเบิ่งกันเลยข้างในทำอะไรคะ
ไม้ออก
แงะไม้ออกไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดเตียงนอนเหรออ๋อ
ลองทำเตียง เห็นในเน็ตเขาทำลองดูดิได้ไม้ พาเลทมาแล้ว
อ๋อ
ก็เลยจะลองทำดูทำให้สวย
จ้ะ
เหมือนที่บ่อวินอะเหมือนที่บ้านเราที่นู่น
เออไม้อัดเขาเรียกว่าอะไรอันนี้
ไม้อันนี้ทำจากไม้อัดเอาตัวเขาเรียกนี่นะไม้อัดอ่า อืม
ไม้อัดเหมือนกันไหมเหมือนกับอยู่ลาววะ
เออไม้อัดแต่ว่าเป็นอีกชนิดหนึ่ง
อ๋อ
เขาเรียกไม้อัดอะไรวะลืมชื่อมัน
อ๋อไม้อัดแกะออก
อืมจะเอาเดี๋ยวจะไปลองชั้นล่าง
อ๋อเดี๋ยวจะเอาอันนี้เอาเอาไม้อัดไปใส่รองเตียงของของย่าในห้องส่วนเราก็เอาอ่าเอาไม้ไปวางทำเตียงนอนอยู่วิธีการแกะแกะง่ายป่ะปะ
ก็ง่ายอยู่มันมันมันนี่ไง
เหรอมันไม่แน่นนะ
สวัสดี สี่อันพอดีหนึ่งสองสามสี่แปดอันพอดี
<laughs> ว่างเตียง
มารับไปด้วย
ครับ
หมดยัง
อ๋ออันนี้มัน
อ่ะมา
อันนี้ลงก่อน
เดี๋ยวลองดูก่อนจะเอามุมไหนขอขยับไปนิดนึงโอ้พอดีเลย
พอดีไหม
เออต้องเอาอันนี้ลงกลัวอย่างเดียวกลัวอะไรรู้ป่ะกลัว
ปวก
เอาเลย
โอ้ปานวัดมาเลยเนาะ เอาออกข้อผิด
เดี๋ยวดิ นี่ก่อนเดี๋ยวไอ้ชั้นบนค่อยมาจัดกันไง
อ๋อ แล้วอันนี้ต้องดึงไปอีก
อ่ะอันนี้มา
เดี๋ยวไม่ตรงนี้นะ
ก่อน
อย่าเด้อ ต้องเอาอันต้นเรื่องมันออกก่อน
ต้นเรื่อง
หลายโพด ว้าว
ก็เจ้าก็คือว่าอยู่สักก้อนหุ่นแหละเจ้าหอบอีหยังมา
ว้าวเจ้า นี่แทนแทนแท
ฮะ ตกใจนอนอว่าสั่น
น บอก
มันว่าตกใจนอนอมันว่า
โนโน่ตกใจ โน่พูดผิดนะ
ตกใจนอนอ
เออ สวยไหมอ่ะ
ถอยออกมาก่อนอย่าไปยุ่งกับป๊าป๊า
สวยมากไหม สวยมากเปล่า สวยมากๆไหมคะ
ไวมาก
สวยมากอันนี้ทำเตียงนอนนะ
โอ้
อันนี้เป็นเอ่อชั้นล่างนะ
มันแตกที่สองอันอันนี้
แล้วก็อีกอันนึงนะ
เกาะมากเนาะเกาะเกาะอีหยัง
ใส่ข้างบนเลย
อยากมาถึงเพื่อน
ดีไหมครับ
ดี
ดีชอบไหม
ปล่อยเห็ดมันเลย
ชอบ
มานั่งนี่สิ
แตกแน่มันเป็นไม่ได้
สบายไหม
ว้าวว้าว
สบายไหมคะ สบายไหม
Mommy, mommy.
อืมแล้วแต่
จ๋า โอ้โหสบายเลยเดี๋ยวไปเอาอันนั้นกับคุณพ่อมาใส่อีกนะ
One, two,
โยโย
go.
วันหลังปีนะ ว้าวสัน อ่ะถอยถอย นาโน่ถอยค่ะ
One.
ทางนี้ค่ะ โนโน่โนโน่เอาตีนออกลูกเอาเท้าออกครับ โอ้ยานคือกันเว้ย
เลิกส
One,
ว้าว
four,
โอ้โห
three, I four, oh my God.
เออ โอ้ยของเล่นใหม่ตัวนี้
What is that?
พอดีทำเตียงนอนให้โนโน่ใหม่นะ
What was that?
ชอบไหมโนโน่ชอบไหม
Five,
เออเดี๋ยวโนโน่มานอนโนโน่นอนคนเดียวได้เปล่า
one, nine,
ได้ <laughs> จริงเปล่า
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, and
จะร้องไห้หาแม่เปล่า ไหน เท นโอ้โหได้ของเล่นใหม่เลย
ten.
สบายไหม
Bye.
โอ้อันหนึ่งผ่านไปเดี๋ยวยังเหลือสามอันนะเดี๋ยวไปเอากับคุณพ่อก่อน นี่ถอยถอย ถอยถอยเลย
ถอยถอยเลย
ย่านบ่ ย่านบ่ อาโนโน่ถอย คุณพ่อทำ
Yeah.
นี่ไง
Ah! Ah! Ah!
ได้หรือเปล่าพอดีหรือเปล่า
Right.
ได้ไหม
Okay. Oh, wait, wait, wait. What? Hello? Hello, wait, wait, wait. Wait, wait, wait.
โอ้ได้อยู่สวยอยู่
Oh, wow, wow.
อ่ะ โนโน่จะทำช่วยพ่อเหรอ
ขยับลงมาก่อน
ลงมาก่อนเหรอ
เอาขึ้นไปข้างบนโอเค
โอ้โห <laughs> สวยไหมเตียงใหม่โนโน่เนี่ย อ่าอ่าอ่าชอบยายชอบยายระวังตกนะลูกนะ ระวังตกนะ อ่ะ โนโน่ขยับนะจะไปแล้วนะคะ
What?
ปล่อยเลย ปล่อยปล่อย
โอเค อาอยู่ข้างบนก่อน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพ่อทำตรงนี้ไง
Okay.
โอเค
No.
ว้าว
ถอยลงมาก่อนถอยลงมาก่อน
ว้าวโอเคเลย
Ooh, wow.
อันหนึ่ง
สวย
One,
ลองตกนะคะ
two.
โอ้โหเหลือชิ้นหนึ่ง เหลืออีกชิ้นหนึ่งพอ เสร็จเลย นั่งดูสิโอ้โหนั่งสบายเลย
Now,
สบายไหม
bye.
สบายไหม
Bye.
เออสบายมากไหมคะ
Bye.
ชึบชึบชึบโอ้โห ดีไหมฮะ ดี เดี๋ยวแม่ไปยกให้พ่ออีกก่อนนะคะ แล้วมาแล้วโนโน่ถอยครับ ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนโอ้โหตัวลูกคอย
เอาเลยอ่ะ
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
เอายกยกช่วยหน่อย
โอ้โห
My baby.
โอเคไปเลย
นอนนอนนอนเดี๋ยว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 
เดี๋ยวลูกสาย
อ่าแค่ว้าวเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ
ต้องเอาอะไรมาลอง
ขอบคุณครับป๊าป๊ายัง ดึงอันนี้เข้ามาอยู่ปะ
นะครับ
อันนี้ไม่สนิท
นะ
ตัวนี้ไม่สนิท
เนี่ย
ครับ
อ่ะลง
น้อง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 มาทางนี้ก่อนค่ะ ครับ
มานี่
โอ้โห หนูจะนั่งแบบนี้ก็ได้ นั่งได้พอดีเลย
ปิดเลย
ฮะ
มาเอาเกียร์
เสร็จยังที่นอนหนูเสร็จยัง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับสวยไหม สวยไปนอนดูสิไปนอนดูสิเอาหมอนไปนอนสิ เอาหมอนไปนอนสิครับ สวยเปล่าเสร็จแล้ว จัดให้สวยๆนะ อ่าตุ๊กตาไว้ไหนตุ๊กตาน่ะ ตุ๊กตาไว้ไหน อ๋อวางนี่แล้วน้องเหมียวอ่ะ น้องแมวอ่ะ โอ้โหสวยจังเลยครับ อ่ะน้องเหมียวด้วยน้องมีกระจู้ด้วย น้องมีกระจู้ด้วยนะ โอ้โหสวยจังเลย น้องแมว โอ้โห สวยจังอันนี้ล่ะ มอมอ ฮะ เออ แบแบมอมอ เออ เสร็จยัง เสร็จยัง โอ้โห
Mommy, take it ten.
เสร็จแล้ วหันหน้ามา เสร็จหรือยังแม่ถามสิ เสร็จยัง
Six.
เสร็จ ขอบคุณครับ
You.
ขอบคุณครับโนโน่ โอ้โห
No.
จัดที่นอนเสร็จแล้วหิวน้ำเลย โอ้โห โอ้โห หิวน้ำมากเลยเหรอ ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อย เออเหอยิ้มไหวอยู่ อ่ะ กินน้ำ กินน้ำค่ะ อ่ะ หนูกินเอง หนูจับเอง เออ จับกินเองนะ เป็นหนุ่มแล้ว โอ้ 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 จับดีๆนะ โอ้โห โอ้โห เก่งจังเลย โอ้โห ว้า เพิ่มพลังก่อนนะ โอ้โห เก่งจังเลย จัดที่นอนเองด้วยอ่ะ เย้ ตบมือให้ตัวเองก่อน ตบมือให้ตัวเองก่อน ตบมือเย้
เย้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 
เย้ เก่งมาก บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สบายดี สบายดี สวัสดีครับก่อน
ไอ้ฮะ
ยกมือก่อน ยกมือสวัสดีดีๆ สวัสดีครับ หรอ นอนสบายไหมลูก สบายไหม
สบาย
สบายมากๆเปล่า
สบายมาก
หรอ ขอบคุณยัง ขอบคุณป๊าป๊ายัง
ขอบคุณความพระค่ะ
ขอบคุณมามี่ยัง
ขอบคุณป้าเมียมี
ครับ มามี่ก็ขอบคุณโนโน่นะ โนโน่ช่วยจัดที่นอนให้แม่นะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีทำไง สวัสดีครับทำไง
อ่าวันนี้นอนห้องใหม่แล้วนอนที่นอนใหม่อ่ะโน่
จ้าวันนี้นอนห้องใหม่ที่นอนใหม่เลยพอดีย้ายห้องใหม่เนาะมานอนมาอ่าเอาไม้พาเลทมาเฮ็ดเตียงนอนนี่ก็ได้เตียงนอนใหม่แล้วแล้วก็
พี่ชอบ อี
เอ่อ พอเพิ่นเฮ็ดติดไฟให้เนาะ
อืม
ฝันดี บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเนาะ บ๊ายบาย